ส่วนนายสวัสดิ์เจริญผลทนายความอีกคนนึงนะคะก็บอกว่าภาพรวมทุกคนเนี่ยก็ยังมีกำลังใจดีค่ะเข้าใจแล้วก็ยอมรับในกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นเนี่ยมอบหมายให้กับทีมทนายดำเนินการประกันตัวตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะโดยไม่ต้องวิตกกับคนข้างในทุกคนเนี่ยสามารถอยู่ได้สบายเหมือนคนทั่วไปแม้ว่าจะมีโรคประจำตัวแต่ก็อยู่ในกระบวนการของการรักษาค่ะส่วนความคืบหน้าทางคดีเดี๋ยววันนี้อยู่ระหว่างรอศาลอุทธรณ์พิจารณาให้ประกันตัวคาดว่าตอนนี้สำนวนคำร้องเนี่ยถูกส่งไปยังศาลอุทธรณ์แล้วหลังจากนี้ก็ต้องรอค่ะรอศาลท่านพิจารณาว่าจะได้รับการประกันตัวหรือไม่แล้วก็คาดการณ์ว่าเดี๋ยวบ่ายวันนี้น่าจะมีความชัดเจนด้วยค่ะ
ก็คาดการณ์ว่าขณะนี้สำนวนหรือว่าคำร้องเกี่ยวกับการประกันตัว ส่งไปยังศาลอุทธรณ์แล้ว ก็ต้องเป็นขั้นตอนของศาลอุทธรณ์นะครับ ที่จะพิจารณาแล้วก็จะใช้ดุลพินิจว่า ควรจะได้รับการประกันตัวหรือไม่ นะครับ ก็เราก็ต้องรอกระบวนการทางศาลครับอันนี้ไม่สามารถจะไปก้าวล่วงอย่างอื่นได้ ครับ
ในส่วนตัวคิดว่าจะได้ประกันออกมาไหมครับ
ก็ในหลักการทั่วไป เราทางทีมทนายแล้วก็ทุกคนก็หวังว่า ศาลควรจะให้ความเมตตาประกันตัวในการต่อสู้คดี นะครับ เพราะว่าก็เหมือนคดีทั่วๆไปอะครับ นะครับ อย่างนั้นครับ
มันเลยใช้เวลาในกระบวนการพิจารณาของศาลประมาณเท่าไหร่ครับ
คืออันนี้เราไม่อาจจะคาดการณ์ได้ครับว่าศาลอุทธรณ์ท่านจะพิจารณาวันนี้ หรือท่านจะใช้เวลา2 วันหรือ3 วัน อันนี้เราต้อง ให้เป็นดุลพินิจของทางท่านผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับ
แกนนำข้างในมีความกังวลใจในเรื่องใดบ้างไหมฮะ
แกนนำก็ไม่มีความกังวลใจครับ เพราะว่า อย่างเช่นท่านสุเทพก็ดี หรือท่านรัฐมนตรีถาวรท่านณัฐพลท่านพุทธิพงศ์หรือทุกคนนี่ท่านก็พูดตั้งแต่วันแรกแล้ว ว่าเราออกมาเพื่อชาติ แต่ว่าเราก็ยอมรับในกระบวนการยุติธรรม
ส่วนเรื่องของกระบวนการในการยื่นอุทธรณ์เนี่ยจะมีกรอบเวลา 30 วันด้วยกันนะคะก็ต้องเตรียมคัดคำพิพากษาซึ่งเนื้อหาเนี่ยก็เยอะพอควรค่ะคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 10-15 วันในการสรุปแต่ก็มั่นใจว่าทนายบอกว่าสิ่งที่ทุกคนทำไปเนี่ยคือเป็นการเรียกร้องตามสิทธิ์อย่างที่บอกว่าบ่ายวันนี้ต้องติดตามถ้าวันนี้ยื่นประกันตัวไม่ทันอีกยาวไปถึงวันจันทร์เลยค่ะ
ครับ ครับ ไม่ทัน นะครับอันนี้คือความเคลื่อนไหวของด้านนอกที่คนมาเยี่ยม
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ